สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา random กันอีกสักคลิปสองคลิปละกัน เดี๋ยวจะเข้าคลิป <coughs> ราศีแล้วนะคะ เหลือเวลาอีก ไม่กี่วันโอ้ อ๋อเห็นไหมมันจะเข้าเดือนพรุ่งนี้ก็เดือนใหม่แล้วเดือนตุลาแล้วเหลือ สิบสอง ราศีในภาคของ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะ มาเรามา random กันอีกสักคลิปหนึ่ง ทำไม ทำไมเขาถึงไม่เลือกเรา เหตุผลของเขาคืออะไรที่เขาไม่เลือก แล้วทำยังไงให้เขาถึงเลือก ต้องทำตัวแบบไหน ต้องน่ารักขนาดไหนเขาถึงจะเลือกเรา <laughs> โดยเป็น guideline <laughs> ดูไว้เผื่อที่เบื่อเรารักเขาเหลือเกิน เราอยากจะให้เขาเลือกเรา เราจะได้ทำตัวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยอ่ะมาดูพลังงานหลัก Main Energy คุณที่ดูคลิปนี้ได้ก็คือต้องอยู่ในความรักที่เขาไม่เลือกเราอ่ะ เออ อ่ามาดูอยู่ใน Main Energy ที่แบบทำไมเขาถึงไม่เลือกล่ะ มันเจาะประเด็นเข้ามาสิเออเราก็โสดสวยเรารวยมากแล้วเราก็ดีขนาดเนี้ยทำไมเขาถึงไม่เลือกเราอีก เพราะอะไร <laughs> อ่ะมาดูการพลังงานหลักเรื่องพลังงานหลักเรื่องความรักของคุณก่อน พลังงานหลักเรื่องความรักของคุณก่อนมาดูซิว่าความรักของคุณเป็นแบบไหนแต่เก่าก่อนมานะจ๊ะเออทำไมเขาไม่เลือกเรา ต้องมีประเด็นด้วยนะ ต้องมีประเด็น อ่ะขอดูความรักของคุณก่อน ความรักที่ผ่านมาคุณเป็นแบบไหนกันจ๊ะ อืม มีความหึงหวงเหรอ คนคนโสดด้วย ตอนนี้เป็นโสดอยู่เหรอ ทำไมทำความรักมันดูไม่ค่อย อุ๊ย ใครอยากได้งานแต่ง อยากจะได้งานแต่งเปล่า อยากจะทบทวน เขาจริงใจกับคุณหรือคุณจริงใจกับเขาหรือเปล่า ขายฝันหรือเปล่า ฝันไป The High Priestess อ่ะมา พลังงาน พลังงานหลักในความรักของคุณเนี่ย ดูเหมือนเป็น เป็นความรักที่ ถูกขายฝันไหม ในบางคนมองถึงอาจจะเป็นเขาก็ได้ที่อยากจะแต่งงานกับเรา อยากจะอยากจะเป็นคนที่ถูกเราเลือก หรือเราเลือกเขาทำไมเราไม่เลือกเขา หรือเขาไม่เลือกเราก็ได้นะ ไพ่ดูเหมือนสลับกันได้นะตอนนี้ เหมือนใครบางคนในที่นี้ค่อนข้างเอาแต่ใจค่ะ หนึ่งมีเสน่ห์ มีเสน่ห์เอาแต่ใจ แล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากๆ หรือเป็นคนที่อยู่ในอารมณ์ที่ว่าเวลารักก็รักจริง รักแบบรักแบบทุ่มเทอะแต่พอเวลามาอยู่ในในจังหวะหนึ่งของชีวิตที่มัน ที่มันดูแล้วไม่โอเคอะเหมือนห่างกันแล้วอะเหมือนได้ห่างกันออกมา คุณอาจจะอยากได้ความสัมพันธ์ที่แบบคุณอาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงไหม เอออาจจะมีความขี้หึงขี้หวง หรือมีความเก๊กเก๊กกักกักในความรู้สึกของตัวเองก็ได้ เป็นคนที่แบบรักเขานะ แต่ปากแข็งอะบอกไม่รักหรอก ไม่ได้ชอบ ไม่ได้รัก แต่จริงๆเฝ้าชะเง้อ เฝ้าตา ตั้งตารอ ตั้งตารอ หรือใครบางคนในที่นี้หึงมากเกินไป ทั้งหึงทั้งหวง ในอารมณ์ที่มีความหึงหวงแบบหึงแบบบ้าคลั่งอะ อารมณ์นี้ ก็เลยอึดอัดไหม มองถึงอีกฝ่ายหนึ่งเกิดความอึดอัดใจ มันรักมากเกินไปมันก็ไม่ได้ดีไหม มันอึดอัด มันทำให้ฝ่ายดูไม่เป็นอิสระในตัวเองเลยค่ะ เออ มัน มันเหมือน คุณเจอคนคลั่งรักเขาแล้วหรือเปล่า หรือเขาอาจจะอยากคอมมิตกับคุณจริงจัง หรือเขาแค่ขายฝัน ให้กับคุณกันแน่ เอ้ย ไพ่มัน ไพ่มันดูย้อนย้อนแย้งแย้งยังไงไม่รู้อะ ทำไมคุณอยากจะหลุดพ้นจากความรู้สึกนี้คะ คุณอยากจะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ คุณอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกหรือความสัมพันธ์กันแน่ มันมองถึงคุณก็มี passion กับความสัมพันธ์นะ แต่คุณก็อยากเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะ ทำไมอ่ะ ขอดูซิทำไมมันย้อนแย้งน่ะ ทำไมอ่ะ เหมือนอยากได้แต่กลัวเหรอ คุณกำลังกลัวอะไรอยู่คะ คุณกลัวเขามาขายฝันเหรอ คุณกลัวเขารักคุณไม่จริงเหรอ คุณกลัวว่า เขาไม่เกิด เขาทำอะไรที่ไม่สม่ำเสมอเหรอ หรือเขาพูดอะไรแล้วทำไม่ได้เหรอ คุณกลัวเหรอ คุณไม่แน่ใจเหรอ เพราะสิ่งที่ผ่านมา เพราะสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยเจอกับสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่า เออ มันทำให้คุณเกิดความกลัว เกิดการประเมิน เกิดการทบทวนในความสัมพันธ์ ถึงข้อดีข้อเสียในความสัมพันธ์นี้ เหมือนกับว่า เหมือนกับว่า ถ้าเรา ถ้าเรา ให้มันดูย้อนย้อนแย้งแย้ง คุณกลัวจริงๆ ถึง คุณอยากให้ คุณอยากให้ เขาทำอะไรก็ได้ ที่มันเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ชัดเจนอะ ทำอะไรชัดเจนออกมา เอ่อ ทำอะไรก็ตาม ชัดเจนให้เรารู้ได้ว่า จะจริงจังกับเราแค่ไหน จะแต่งงานกับเราจริงไหม จะเลือกเราจริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่เอาแต่พูด แล้วก็ไม่ทำหรือเปล่า อารมณ์นั้นไหม เหมือนคุณ ใน ในการอยากหลุดพ้นความต้องการ หรือไม่ใครบางคนก็คงจะเจอ เจอความ ทุกข์มาเยอะเลยนะ เจอความทุกข์กับความสัมพันธ์นี้มาค่อนข้างเยอะ เลยอยากตัดไหม เลยอยากตัดไหมใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็อยากมีต่อแต่ไม่แน่ใจแต่ใจอ่ะอยากจะอยากตัดแล้วล่ะในความรู้สึกที่ใจมันคงคงไม่อยากยืนอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ยังเหมือนสับสนและละล้าละลังกับใจของตัวเองมากๆแต่ธงของคุณน่ะคุณรู้สึกว่าการอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งมันไม่สุข มันไม่สุขถ้าถ้าสุขจริงคงไม่เจอไพ่ของ Judgment ขึ้นมาแบบนี้ มันไม่สุขมันไม่ได้เป็นเหมือนที่คุณต้องการ เออ ที่คุณมันไม่เป็นเหมือนที่คุณคุยกันไว้ <laughs> อารมณ์นี้อารมณ์นี้ ใครคนนั้นขายฝันเหรอ เอาอะไรมาล่อคุณเอาการแต่งงานเอาฐานะ เอาคำพูดเอาเสน่ห์มาล่อหลอกล่อลวงให้เราหลงไหล คุณเริ่มรู้สึกตัวว่าสิ่งเหล่านั้นที่ที่เอามาล่อลวงเราอะเราตื่นแล้วเว้ยเฮ้ย <laughs> แรกๆก็คงจะคล้อยตามแรกๆก็คงจะคล้อยตามความรู้สึกคล้อยตามกับอารมณ์มีความหวังแต่พออยู่นานๆไปตื่นรู้รู้ทันรู้ทันเกมเขาแล้วว่าที่พูดมาทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องจริงที่ทำมาทั้งหมดมันไม่ใช่ มันมันคุณโดนล่อหลอกไปกับอารมณ์ เหมือนเขารู้ใจว่าเราต้องการอะไรแล้วเขาเอาสิ่งนั้นมา มาล่อหลอกเราอ่ะอืมประมาณนั้นนะ คุณบอกว่าไม่เอาแล้วดีกว่ามั้งอืม ไม่เอาแล้วตื่นรู้แล้วฉันรู้ทันแกแล้วอย่ามาพูดซะให้เสียเวลา <laughs> อยู่คนเดียวถ้าจะดีกว่าจ้ะ มันเสียเวลาสำหรับตัวคุณเองอะถ้าถามว่าในใจรักลั่นอยู่นะคะในใจของคุณเกิดความรักลั่นว่าจะให้โอกาสเขาดีไหมอะให้โอกาสในการแก้ตัวดีไหมหรือว่าในใจรักลั่นอยู่ว่าตัดไปเถอะอย่าไปอยู่เลยเดี๋ยวก็เหมือนเดิมแหละต่อให้ให้โอกาสกี่ครั้งกี่หนต่อให้เราจะอยากมีความสัมพันธ์นี้แต่เขาไม่ได้เป็นแบบที่เรา ที่เราต้องการเลยและเขาก็ทำสิ่งนั้นจริงๆอารมณ์นี้อืม นะคะที่ผ่านมามันก็เครียดแหละมันเขาไม่ทำจริงๆนะ ที่มันจบเพราะมันไม่ทำอะสิเออ นั่นแหละมันทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดอารมณ์เสีย จะรักก็ไม่รักจะเลิกก็ไม่เลิกดูกักกักดูเจ็บเจ็บดูช้ำๆใจยังใจของคุณนะมันลักลั่นอยู่จริงๆนะ อยากให้โอกาสก็อยากแต่อยากจะเดินไปข้างหน้าก็อยาก เหมือนไม่อยากหลอกตัวเองแล้วไม่อยากหลอกตัวเองว่าเขารักเราเว้ยเฮ้ยเออเขารักเราทั้งๆที่เขานิ่งๆเฉยๆเขารักฉัน ฉันสวยเขาสนใจฉันอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณลักลั่นจริงๆนะอ่ะ ทำไมเขาไม่เลือกเราไปดูกันซิ ทำไมเขาไม่เลือกเราเหตุผลของการไม่เลือกคืออะไร ทำไมเขาถึงไม่เลือกเรา ไม่เลือกที่อะไรไม่ไม่ใช่ว่าไม่เลือกที่จะไม่เอาเรานะหมายถึงไม่เลือกที่จะทำดีกับเราไม่เลือกที่จะชัดเจนกับเราไม่เลือกที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกที่มีไม่เลือกที่จะหวงแหนไม่เลือกที่จะทำอะไรสักอย่างให้เรามั่นใจเออไม่ใช่ว่าเขาไม่เลือก เขาอาจจะบอกว่าปากบอกว่าเลือกแต่ในการกระทำมันสวนทางตรงกันข้ามแบบนั้นอืม มาดูกัน ทำไมเขาถึงไม่เลือกเรา ไม่เลือกที่จะทำอะไร ทำไมเหตุผลอะไร เหตุผลอะไรที่เขาไม่เลือกเราเหตุผลอะไร เหตุผลที่เขาไม่เลือกเรามันคืออะไร ดูมันลักลั่นจริงๆด้วย เหตุผล ทำไมเขาไม่เลือกเราอ่ะ แปลกจัง ทำไมเขาถึงไม่เลือกเรา เออทำไมไม่ตัดสินใจล่ะเออในเมื่อรักอะ ในเมื่อรักในเมื่อต้องการในเมื่ออยากได้ คุณสองคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองทั้งคู่นะคุณสองคนอาจจะทะเลาะกันอยู่บ่อยๆหรือมีคำมีความตรงมีความตรงมีความแรงทั้งคู่นะ ชอบแนะแหนเหน็บแนมเอาชนะคะคานกันอะ เออฉันไม่แคร์ฉันไม่แคร์เธอเธอไม่สนฉันฉันก็ไม่ได้สนเธอเธอตัดฉันฉันก็ตัดเธอ แล้วมันเป็นความรักแบบไหนอะ ทำไมเขาถึงไม่เลือกที่ทั้งทั้งที่เขารักเขาไม่แน่ใจ ใช่ เขาไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์นี้เลย ที่เขาไม่เลือก เพราะเขาไม่แน่ใจว่าเราณตอนนี้ขนาดเราเป็นแฟนกันนะเรายังมีเรื่อง ที่จะสู้รบปรบมือกันอยู่เรื่อยๆเนืองๆและถ้าเราเลือกกันไปเนี่ยมันจะได้เป็นครอบครัวมันจะได้แต่งงานมันจะอยู่ยืดยาวมันจะพังกันไปหรือเปล่า ขนาดเป็นแฟนกันยังสู้รบปรบมือกันขนาดนี้เออมันมองถึงอนาคตเขามองว่า ถ้าสมมุติว่าเลือกคุณไปชีวิตเขาต้องอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต ชีวิตเขาต้องมีคุณจริงๆ เขาก็อยากจะแบบได้งานแต่งอยากได้คุณเป็นคนที่อยู่ในชีวิต หรือเป็นการคบกันไปยาวๆ แบบเขาอยากได้คนที่คบกันไปยาวๆเหมือนกันนะ จากที่มองในไพ่ แต่ที่เขาไม่เลือก เพราะว่า เขาอยากดู เขาอยากดูคุณ และเขามองว่าเราสองคนน่ะ ขนาดเป็นแฟนกัน ขนาดเป็นคนคุยกันน่ะ ยัง ยังมีเรื่องที่ไม่ยอมกันขนาดเนี้ย ถ้าเราเลือกกันไปแล้วเนี่ย เราไม่ตีกันบ้านแตกเหรอ เราไม่เกิดการแต่งกันไปแล้วปั๊บ เหมือน เหมือนการเลือกใครสักคนที่เราจะต้องอยู่กันไปตลอดชีวิตอะ มันเป็นการเลือกที่ยากลำบากมากๆนะ มันเป็นการเลือกที่แบบ มันจะต้องทนกับนิสัยของอีกฝ่าย มันจะต้องปรับตัวเข้ากับอีกฝ่าย เพราะถ้าเขาอยากเลือกจริงๆ อยากเลือกคนที่สามารถจับมือกันไปได้แบบ แบบว่ายอมกันบ้าง รักกันก็ยอมกันบ้าง ถกเถียงกันบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยเป็นธรรมดา แต่ในเนี้ยมันมองเห็นไม่ใช่ธรรมดาค่ะ ฟาดมาฟาดกลับ ฟาดเรียบด้วย ฟาดมา ถ้าเขาพูดอะไรมาคุณก็ตอบโต้ไปแบบนั้น เป็นการโต้ตอบแบบทันฟัน ถ้าเขานิ่งคุณก็จะนิ่ง บางทีมีแน่แหนเน็บแนมกันด้วย บางทีก็ใส่อารมณ์กันด้วย เขาเกิดความไม่แน่ใจค่ะ เหตุผลของการไม่เลือกคือความไม่แน่ใจ เป็นแฟนกันหรือเป็นคนที่คบกันยังไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเลย และถ้าฉันตกลงปรงใจแต่งงานกับเธอมีเธอเป็นเมีย เราจะมีลูกมีครอบครัวร่วมกันเนี่ย มันจะรอดไหม มันจะรอดไหม อืม ขัดแย้งกันดูมีความขัดแย้งกันทั้งการกระทำคำพูด ขัดแย้งกันทุกอย่างเลย ไม่มีใครยอม ไม่มีใครยอมใครในความสัมพันธ์นี้เลย ไม่ยอมอ่ะ ฉันไม่ยอมเธออะ อารมณ์นี้น่ะ อืม นี่คือเหตุผลของการไม่เลือก อืม ใช่ มันยังดูเหมือน มันยังดูเหมือนเขายัง เขาเองก็ยังคงมีคนที่เข้ามา และยังคงมีโอกาสเลือกกับคนหลายๆคนที่เข้ามาด้วย อืม รักไหมล่ะ เขารักไหม เขารักคุณไหม เขารักไหม The Lover ค่ะ ก็มีความชอบ มีความชอบ The Lover คือ การคุยหลายๆคน การเป็นตัวเลือก การคุยเพื่อเอาไว้เลือก การมีคนอื่นเขาอาจคุณอาจจะไม่ได้คุยกับเขาคนเดียว เขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว เรายังเป็นแค่ตัวเลือกที่ยังไม่ได้เลือกกัน ดูไปก่อน คุยไปก่อน ความเข้ากันได้มีไหม การเป็นแฟนกันนิสัยยังไง การปรับตัวให้ความช่วยเหลือกันเป็นยังไง การ การใช้ชีวิตที่เป็นแฟนกัน เป็นต่อหน้าลับหลังเป็นยังไง เออ ขนาดเป็นแฟนยังเหนื่อยขนาดนี้ ถ้าเป็นผัวเมียเนี่ย จะต้องถือดาบคนละเล่มเลยไหม Queen of Swords กับ King of Swords คุณถือดาบเขาก็ถือดาบ คุณแรงมาเขาก็แรงกลับ คุณพูดอะไรมาเขาก็ตอบโต้ทุกดอกเลยนะ ถ้าแต่งงานกันไปนี่สงสัยปืนคนละกระบอกเลยปะ <laughs> อารมณ์นั้นไหมอ่ะ อารมณ์นั้นปะ เขารักไหม ก็รัก ก็รัก แต่ยังไม่มากพอ ยังไม่ได้มองว่าฉันจะรักผู้หญิงคนนี้ ฉันจะรักผู้ชายคนนี้ และฉันจะยอ ฉันจะรักคนรักอ่ะ ฉันจะรักษาความสัมพันธ์ ฉันจะแต่งงานกับคนนี้ ฉันจะมีลูกกับคนนี้ ฉันจะอยู่กับคนนี้ไปจนวันตาย ไม่ใช่แบบนั้น อืม ถ้าก่อนตอนที่คุยกันนี่หรือตอนที่ความสัมพันธ์มันมีอยู่อ่ะ มันก็เหนื่อย มันมองว่าโหเหนื่อยขนาดนี้เนาะ อืม รับราค่าฟัน ความคิดไม่ตรงกัน ความต้องการไม่ตรงกัน ไลฟ์สไตล์ต่างกัน อันอาจจะเป็นเรื่องของอะไรว่า หนึ่งในอายุด้วยนะ มองดูเหมือนมีเด็กกับผู้ใหญ่อยู่ตรงนี้ บางคนเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆ บางทีคนที่คุณคบเด็กกว่าคุณนะ แล้วก็เด็กกว่าก็มีสิทธิ์เลือก มีสิทธิ์ที่จะไปข้างหน้า อารมณ์ประมาณอย่างนี้ อืม ที่ไม่เลือกก็ยังยังเหนื่อย หรือว่าขนาดเป็นแฟนกันยังเหนื่อยมากขนาดนี้ เขาจริงใจกับคุณไหมล่ะ เขาจริงใจกับคุณไหม เขาจริงใจกับคุณไหม ใครบางคนในที่นี้เจ้าชู้มาก บอกเลย ละมุน เจ้าชู้จริงใจไหม ถ้าคุณเปย์เขาดีเขาก็โอเคอะถ้าคุณฐานะดีหน้าที่การงานดีชีวิตคุณดีๆอะเขาก็อยากได้คุณเปย์เขานะ เขาก็อยากได้ความมั่นคงในฐานะหน้าที่การงานของใครก็อยากได้คนรวยนะ ใครก็อยากได้ ถ้าดูเปย์ด้วยมีตังค์ด้วย เออฉัน ถ้าฉันเลือกคนนี้สุขสบายดี แต่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบรักเขาแต่ขี้เหนียวก็ได้ไม่เปย์ก็ได้ แล้วก็ยังเจ้าชู้ไปทั่วก็ได้ ลักษณะเหมือนคนเจ้าชู้ เอาเงินมาเปย์เพราะเจ้าชู้ บางคนก็คนเจ้าชู้ก็จะเอาเงินมาเปย์คนอื่น เพื่อให้คนอื่นเข้ามาให้ตัวเองได้มีความสุข และแต่ไม่ได้จริงจังจริงใจ อืม มันมีลักษณะคนเจ้าชู้อยู่ตรงนี้ อืม มันมีความซ่อนเร้นปิดบังที่ไม่ได้จริงใจกันขนาดนั้นนะมีใครบางคนในที่นี้ ยังมีใครอื่นๆอีกมากมาย อืม เหมือนใครบางคนถ้ามีตังค์เยอะๆนะ ก็รู้สึกว่า ก็ ก็ฉันมีเงิน ฉันมีเงิน ฉันมีฐานะ ฉันก็มีสิทธิ์เลือกอะไรประมาณนี้ป่ะ แล้วก็รวย หรือถ้าคุณมีตังค์เขาก็อยากได้คุณเพราะเขาอยากให้คุณเปย์ เขาอยากให้คุณ support เขาอยากให้คุณช่วยเหลือเกื้อกูลในวันข้างหน้า วันที่เกิดความยากลำบาก เปย์ฉันดูแลฉัน ใส่ใจฉันรักฉันอะไรอย่างเงี้ย มันเกิดความไม่จริงใจในความสัมพันธ์นี้นะ ยังไม่จริงจังและจริงใจ เออ ไอเราอยากได้ความสัมพันธ์ที่แบบ เออ เจอดีลกับคนสักคนแล้วคบกันไปนานๆ commit กันไปนานๆ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้มองแบบนั้น โอเคไหมจ๊ะ อืม อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ